สวัสดีครับ มาอัปเดตงานครับ วันนี้ก็จะมี ทั้งหมดสามตัวจริงๆมากกว่าสามครับ แต่ว่ายังยังไม่ได้ประกอบก็มีนะครับ ก็จะเป็น ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นงานไม้พึกหินนะครับ จะเป็น ไม้ออกสีน้ำตาลเข้มนะครับผม สีน้ำตาลเข้มกำคอล่องนิ้ว จะเป็นชุดบนหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ชักเจ็ดสิบห้า ระบบโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ ก็จะเป็นชุดพร้อมยิงนะครับ ปลายเบานะครับ ก็ ไกนะครับสเตนเลสนะครับเซฟ เป็นไม้พึกหินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย เก็บเงินปลายทางก็บวกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ไม้พึกหินครับ ระยะก็ สิบห้า ยี่สิบเมตรครับ สบาย เพิ่มยางได้หนึ่งคู่นะครับ ปลายปีก นะครับ ตรงนี้เพิ่มยางได้หนึ่งคู่ ครับตัวหนึ่งครับ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นงานไม้สักนะครับ เป็นท้ายไม้สักรางหนึ่งร้อยสามสิบเหมือนกันครับ ต่างกันแค่รางนะครับผม เออ ต่างกันแค่ท้าย เป็นมือสอดไม้สักนะครับ รางก็รางดำ หนึ่งร้อยสามสิบชักเจ็ดสิบห้าครับ ระบบโรลเลอร์ลูกปืนครับ ตัวนี้ก็ เน้นไปทางน้ำหนักเบาครับ เน้นไปน้ำหนักเบา สองจุดสี่ สองจุดห้า นะครับ ไกเซฟ ต่อมาครับก็จะเป็นตัวที่สาม ก็จะเป็นมือสอดไม้ประดู่นะครับ เป็นมือสอดไม้ประดู่ ตัวนี้ก็อยู่ราคาสอง สามพัน สามพัน ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ไม้สักนะครับ สามพันสามร้อยนะครับ ไม้ประดู่ สามพันห้าร้อยนะครับ เป็นไม้ประดู่ ชุดบนก็เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ชักเจ็ดสิบห้าเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ชักเจ็ดสิบห้านะครับ รางหนึ่งร้อยสามสิบ ไก่ก็ระบบเซฟนะครับผม ต่อมาครับ ตัวที่สี่นะครับ ก็คือตัวสุด ตัวสุดท้าย นะครับ จะเป็นรางหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ รางหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ตัวนี้จะเป็นรางสีบอลนะครับเป็นรางชนิด เก็บสายใต้ ใต้ร่องนะครับเก็บสายใต้ร่อง สายจะถูกเก็บใต้ร่องนะครับ ตัวอื่นๆเนี่ยสายจะวิ่งยาวอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็สำหรับใส่ศูนย์นะครับศูนย์ปิด เราสามารถใส่ศูนย์ปิดได้ใส่ศูนย์เปิดข้างได้นะครับ จะ ไปใส่ศูนย์นะครับเน้นใส่ใส่ศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นนิ้วสอดนะครับเป็นนิ้วสอด สมมุติว่าพี่ต้องการตัวนี้นะครับ ต้องการชุดบนแบบนี้นะครับ มาใส่ ท้าย ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาก็จะบวกประมาณสักสามร้อยนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย ก็คือท้ายท้ายแบบตัวนี้นะครับ รางตัวนั้นนะชุดชุดบนชุดนั้นนะครับก็จะอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย ถ้าพี่เอาไปยิงใกล้ๆนะครับประมาณสักสิบเมตร สิบเมตรสิบห้าเมตรเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ถ้ายิงไกลๆนะครับยิงไกลๆแบบ ยิงไกลๆสักยี่สิบขึ้นนะครับจะเห็นผลนะครับว่ามันต่างกันอยู่ จากการยิงการเผื่อนะครับจะต่างกัน แต่ถ้าเกิดว่ายิงไปแบบสิบเมตรห้าเมตรนะครับบอกเลยว่า กินกันไม่ลงครับมันมันมันเทียบกันไม่ได้นะมันเท่ากันครับมันเสมอกันครับเพราะประสิทธิภาพมัน ระยะใกล้ๆเนี่ยมันก็เท่ากับเท่าเทียมกันนะครับแต่อยู่ไกลๆเนี่ยอาจจะ ได้เปรียบกันบ้างครับ ก็ตัวนี้นะครับส่วนอย่างอย่างชุดนี้นะครับเป็นถ้าเป็นไม้ประดู่ ก็จะอยู่สามพัน สามพันห้าเหมือนกันนะครับสามพันห้าเหมือนกัน เป็นไม้ประดู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตัวใหม่นะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูแบบนะครับผม อันนี้จะใส่ใส่ศูนย์นะครับใส่ศูนย์ใส่กล้อง หลังจะแข็งแต่ว่ารอดูเวอร์ชั่นหลังอ่อนนะครับ กำลังกำลังจะทำนะครับเวอร์ชันหลังอ่อน ก็ราคาก็แล้วแต่ไม้ครับถ้าไม้เริ่มต้นก็เนี่ย สองพันแปดร้อย นะครับอย่างไม้ประดู่ก็อยู่ประมาณสัก สามพันห้าร้อย นะครับแต่ชุดบนก็รับรับรองครับว่า ถ้ายิงไกลๆสนุกนะครับยิงไกลๆนี่สนุก ถ้ายิงใกล้ๆก็ เสมอกันนะครับ ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ครับ ราคานะครับ สองพันห้าร้อย ส่งฟรีเก็บอ่ะ สองพันห้าร้อย เก็บเงินปลายทางบวกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็ไม้สัก สามพันสามร้อย นะครับ ไม้ประดู่ก็ สามพันห้าร้อย นะครับส่วนตัวนั้นก็ ถ้าเป็นไม้ประดู่นะครับ เริ่มต้น เป็นเป็นราคาเริ่มต้น สองพันแปดร้อย นะครับ ราคาเริ่มต้น สองพันแปดร้อย ถึง สี่พัน ห้า สามพัน สี่พัน นะครับ ทำให้ได้นะครับแล้วแต่ไม้เหมือนกันนะครับผม ก็สินค้าพร้อมจะส่งนะครับ สั่งได้วันนี้ก็ส่งวันนี้เลยนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับหรือเพจ ปืนยิงปลาราชสีมาครับ กับเพจหน้าไม้ราชสีมาสนใจครับสอบถามได้นะครับผมนะครับตัวนี้ก็มี คานเหวี่ยงก็มีนะครับเดี๋ยวกำลังทำ กำลังจะเคลือบ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อย ก็มีนะครับมีอีกนะครับมีอีกอยู่สนใจก็สอบถามได้ครับราคา เริ่มต้นเน้นใช้งานเน้นยิงนะครับ เน้นโชว์ผมก็ทำให้ได้นะครับ โอเคครับผม ครับผมสวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับผม